นิยายเสียงเรื่องรักที่ปรารถนา บทที่ 29 แอบคิดถึง ธันวา พาวรังคณากลับโรงแรม เขาอยากให้โรงแรมอยู่ไกลกว่านี้ จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ เขาอดคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่อยุธยาไม่ได้ ถึงจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาก็ชอบ ที่ได้มีโอกาสดูแลหญิงสาว น้องวอย พี่ขอถ่ายรูปไปให้ที่บ้านดูหน่อยได้ไหมครับ สายธารไม่เชื่อว่าพี่นัดครอบครัวของหนูได้แล้ว เขาจะได้เคลียร์งาน ธันวาหยิบโทรศัพท์มือถือ ตั้งกล้องเตรียมถ่ายรูป พี่สายธารเหรอคะ ได้ค่ะ วรังคณาเอียงตัวไปหาธันวา ฉีกยิ้มเต็มที่ อยู่ข้างๆเขา โอเคครับ น่ารักจังเลย เดี๋ยวพี่ส่งให้สายธารดูเดี๋ยวนี้เลย อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม แถวนี้มีร้านอร่อยๆหลายร้าน จะได้แวะซื้อเข้าไปที่โรงแรม ไม่เอาดีกว่าค่ะ ไว้ไปดูว่าที่โรงแรมมีอะไรอร่อยบ้าง ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้เช้า บริษัทที่รับสร้างบ้านเขาจะมาดูงาน หนูออกมากับพี่ได้ไหม พี่ไม่ค่อยถนัดคุยเท่าไหร่ ได้ค่ะ ไม่เป็นไร วอยว่าง ว่าจะมาเคลื่อนรถไถลงสวนด้วยค่ะ หลังจากที่กินข้าวเย็นร่วมกันเรียบร้อย ทุกคนแยกย้ายกันเข้าห้องพัก วรางคณาตั้งใจนอนกับนางวีรวรรณ แม่คะ วอยนอนด้วยนะคะ อยากนอนกับแม่ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้ววอยไปหาแม่ที่ห้องนะคะ ได้ลูก แม่หวังว่าว่านคงไม่อยากนอนกับแม่เหมือนพี่วอยเขานะลูก ไม่ดีกว่าครับแม่ พรุ่งนี้ว่านเข้างานเช้า ต้องตื่นแต่เช้า เดี๋ยวจะกวนแม่กับพี่วอย ไปไปแยกย้ายกันไปนอน แม่จะไปดูละครต่อสักหน่อย ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ อร่อยมาก นางวีรวรรณพูดด้วยความจริงใจกับธันวา ก่อนที่วรางคณาจะเข้าห้อง ธันวาตามมากระซิบถาม หนู มีอะไรหรือเปล่า ถึงไปนอนกับคุณน้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ วอยอยากนอนกอดแม่เฉยๆ ไม่ได้นอนกอดแม่หลายวันแล้ว อ๋อ พี่เข้าใจแล้ว ฝันดีนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ชายหนุ่มมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ที่ผนังห้อง เขาอาบน้ำแล้ว นอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง 2 ทุ่ม ยังไม่ดึกเลย เขานอนไม่หลับ อยากคุยกับวรังคณา แต่หญิงสาวจะไปนอนกับแม่เสียนี่ แบบนี้ไม่ค่อยดีเลย มองไม่เห็นว่าอีกคนทำอะไรอยู่ เขาต้องเร่งช่างให้สร้างบ้านให้เสร็จเร็วขึ้น แต่ถ้าบ้านเขาเสร็จเร็ว เขาก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านวรังคณา แล้วจะมีใครคิดไหมว่า ทำไมโรงแรมเขาอยู่ใกล้แค่ไม่กี่ซอย แต่เขาไม่มาอยู่ กลับไปขออาศัยอยู่บ้านข้างๆ วันนี้วรังคณาก็รู้แล้วว่าเขามีคอนโด ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านใหม่ที่จะสร้างนัก คนที่บ้านวอแหวนคงไม่คิดมากหรอก เขาก็ไม่ได้ทำตัวรุ่มร่ำวรังคณาเข้าห้องได้ก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเป็นชุดนอน วันนี้เธอออกไปกับธันวาแต่เช้า เหนื่อยเหมือนกัน ขนาดไม่ค่อยได้ทำอะไร โดนฝุ่นที่บ้านมาอีก หญิงสาวหอบผ้าห่มและหมอน เปิดประตูออกไปหานางวีรวรรณที่ห้อง อ้าวคุณ ยังไม่นอนเหรอคะวรังคณาเปิดประตูออกมา เจอธันวาที่กำลังเปิดประตูออกมาพอดี ห้องเธอกับห้องเขาอยู่เยื้องๆกัน ห้องเขาอยู่ติดกับห้องนางวีรวรรณ ส่วนห้องเธอติดกับห้องวรวิทย์ ยังครับ ทำไมหนูต้อง หอบหมอนมาเยอะแยะขนาดนั้น ในห้องคุณน้าก็มี ผ้าห่มสำรองก็มี มาครับพี่ช่วย พอดีวอยติดหมอนติดผ้าห่มค่ะ เลยขนไปจากห้องวรังคณาจำต้องให้เขาถือหมอนช่วย เพราะเธอหอบหมอนหนุน2 ใบ หมอนข้าง ผ้าห่มผืนใหญ่อีก1 ผืน อ้าว ทำไมขนอะไรมาเยอะแยะเลยหนูวอย ที่นี่ก็มี แม่ก็บอกแล้ว นิสัยติดหมอนติดผ้าห่มนี่ไม่หายเลย โตแล้วนะลูก ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ ลายผืนลายใบนุ่มดีจะตาย ลำบากคุณเขาช่วยถือมาอีก วอยเจอคุณเขาหน้าห้องพอดีค่ะแม่ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณน้า ผมเต็มใจ มาก็ดีแล้ว แม่มีเรื่องจะบอก วันมะรืนแม่จะไปถือศีลที่วัด3 วัน พรุ่งนี้จะให้หนูวอย เข้าไปเอาชุดขาวที่บ้านให้แม่หน่อย ได้ค่ะแม่ วอยตั้งใจจะไปบ้านอยู่แล้วค่ะ จะเอารถไถลงสวนผัก เพื่อได้ปรับดิน ดีๆลูก แม่เห็นสวนผักที่นี่แล้วคิดถึงแปลงผักที่บ้านเรา อยากปลูก อยากตัดผักแล้ว คุณน้าไปถือศีลที่วัดไหนครับ วัดใกล้ๆนี่ล่ะค่ะเป็นวัดป่าเงียบดี น้ากับหนูวอยแล้วก็ว่านไปมาหลายครั้งแล้ว งั้นเดี๋ยวเช้าวันมะรืนผมออกไปส่งนะครับจะได้รู้ทาง เดี๋ยววันที่ออก จากศีลผมกับหนูวอยไปรับเองวรางคณากรอกตายไปมานั่งฟังผู้ชายตรงหน้าคุยกับแม่ของเธอ ช่างเหมาะเจาะจริงๆนี่เธอคงต้องไปไหนมาไหนกับเขาตลอดเลยสินะ หนูเป็นอะไรไปนิ่งเชียว เปล่าค่ะ แค่กำลังคิดตามที่คุณพูด ธันวายิ้มหันไปหานางเวรวัน พรุ่งนี้ถ้าไม่อยากลงไปกินข้าวที่ห้องอาหาร อยากกินที่ระเบียงนี่ก็ได้นะครับ กดกริ่งเรียกพนักงานได้เลย ที่นี่ไม่มีแบบเป็นบ้านพักส่วนตัวใช่ไหมคะ กำลังคิดอยู่ครับคุณน้า แต่ผมว่าผมพอแล้วครับ ไม่อยากทำเยอะแล้ว ทำที่มีอยู่ให้ดีก็พอ ปากเขาก็คุยกับนางแหวน แต่สายตาก็คอยมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆแม่ นั่งพับเพียบเล่นโทรศัพท์ ท่าทางอยากจะนอนเต็มทีแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ คุณน้ากับน้องวอยจะได้พักผ่อนวรางคณาลุกตามเขาเพื่อไปปิดประตูห้อง ฝันดีนะครับพรุ่งนี้เจอกัน หญิงสาวเพียงแต่ยิ้มให้เขาเพราะตอนนี้เธอง่วงมาก ตาจะปิดเสียให้ได้ เธอเดินไปปิดไฟแล้วขึ้นเตียงนอนเลยทันที แม่ขาวอยนอนก่อนนะคะ ง่วงมากเลยค่ะ วอยกอดแม่นะคะ นางวีรวรรณนอนมองลูกสาวคนสวยของนาง หวังว่าการตัดสินใจของนางครั้งนี้ จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ขอให้ลูกสาวของนางพ้นภัย ขออย่าให้มีภัยอันตรายเกิดกับลูกสาวของนางเลย การที่นางจะไปถือศีลครั้งนี้ อาจทำให้ ทุกอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น นางไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้าย บุญกุศลที่นางทำมา พยายามตั้งจิตอธิษฐานขอให้ครอบครัวของนางปลอดภัย ถ้ามีภัยก็ขอให้ลดน้อยถอยลงวรางคณาเป็นเด็กดี ขออย่าให้ต้องเจออะไรที่ร้ายแรงเลย อย่างน้อยนางก็โล่งใจ ที่ลูกๆของนาง เห็นด้วยกับการที่ไม่ต้องไปอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา นางวีรวรรณมั่นใจว่า สิ่งที่นางและลูกตัดสินใจนั้นถูกต้องแล้ว และบางสิ่งบางอย่างที่นางสัมผัสได้ ตั้งแต่ธันวา เข้าหาครอบครัวของนาง ทำให้นางวีรวรรณไม่ห่วงลูกสาวมากนัก เมื่อคืนกว่าธันวาจะนอนหลับก็เกือบเที่ยงคืน เขาไลน์หาวรังคณา ส่งค่าใช้จ่ายของช่างที่ไปทำงานที่พระนครศรีอยุธยาให้หญิงสาว แต่ไม่มีการอ่าน เขาเข้าใจว่าหญิงสาวหลับ เพราะเมื่อคืนเขาเห็นว่าวรังคณาง่วงมาก คงสบายใจด้วยที่ได้นอนกับแม่ เขายังไม่ยอมลุกจากเตียง มองข้างเตียงของตัวเอง ตั้งแต่เขารู้ใจตัวเอง ข้างๆของเขาก็ไม่มีใครได้มานอนใกล้อีกเลย คิดถึงคนที่อยู่อีกห้อง แล้วทำให้เขาต้องเผลอยิ้มอยู่คนเดียว ไม่นานก็รีบลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัว ผ้าในกระเป๋าที่เอามาจากคอนโด ยังไม่ได้เอาออกมาแขวน ปล่อยไว้แบบนั้นแหละ หนู ตื่นนานแล้วเหรอครับ พี่เข้าใจว่ายังอยู่ที่ห้องคุณน้า ตื่นนานแล้วค่ะ กลับมาอาบน้ำที่ห้อง แม่กินข้าวที่ห้องแล้วค่ะ ไม่อยากลงไปที่ห้องอาหาร เริ่มงดเนื้อสัตว์ก่อนเข้าวัดค่ะ ว่านออกไปทำงานแต่เช้าแล้วใช่ไหมครับ ไปแต่เช้าแล้วค่ะ แล้วหนูกินข้าวหรือยัง ยังค่ะ กำลังจะลงไปกินที่ห้องอาหาร ไม่ต้องหรอก เดี๋ยววันนี้ก่อนเข้าบ้าน พี่จะพาไปกินโจ๊กเจ้าอร่อย ไปกันเถอะครับ ยังไม่ทันที่วรางคณาจะทันได้ตั้งตัว ธันวาก็คว้าแขนของเธอ พาเดินลงบันไดไปที่โรงจอดรถ และขับออกไปทันที ทำอย่างกับว่า กลัวใครจะเห็น วรางคณาถึงกับงงกับสิ่งที่เขาทำ ตกลงก็เป็นอะไรไป จะรีบไปไหนกันแน่ คุณหนีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูรีบจังเลย เปล่า พี่ขี้เกียจเจอคน ไม่ค่อยชินกับโรงแรมสักเท่าไหร่ บอกตรงๆว่าไม่ค่อยคุ้นครับ ถึงว่าคุณถึงไม่ชอบอยู่ที่โรงแรมหรือที่คอนโด ชอบอยากอยู่คนเดียว ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าเจอคนที่อยากอยู่ด้วย พี่ก็อยู่ด้วยได้ตลอดเวลา ไม่อยากห่างเลย อ้าว นี่คุณส่งไลน์ให้วอยตั้งแต่เมื่อคืนเหรอคะ โห 5 ทุ่ม วอยหลับตั้งแต่ยังไม่3 ทุ่มเลยค่ะ ท่านว่าพูดยังไม่จบ วรางคณาก็พูดสวนขึ้นมา ชายหนุ่มแอบถอนหายใจ แม่คุณไม่ได้นึกเฉลียวใจอะไรบ้างเลยหรือไง วอยขอโทษนะคะ งั้นเดี๋ยววอยโอนเงินค่าแรงให้เลย โอนเข้าบัญชีที่พี่ส่งให้นะครับ ไม่ช่างเขาเลย ไม่ต้องผ่านพี่ ได้ค่ะ เดี๋ยววอยโอนแล้วส่งสลิปให้นะคะ คุณจะได้ส่งให้ช่าง เดี๋ยวพี่ไปตัดผมก่อนนะครับ เสร็จแล้วน่าจะได้เวลากินข้าวกลางวันพอดี หนูอยากกินอะไรเมื่อกลางวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว สรุปว่า กว่าทั้งคู่จะกินข้าวเช้าเสร็จ ธันวาไปตัดผมร้านประจำ ตัดผมเสร็จได้เวลากินข้าวกลางวัน อย่างที่เขาบอกไว้จริงๆ วรังคณากินก๋วยเตี๋ยว กินแบบไม่มีการเขินอายใดๆ ผู้หญิงบางคนจะค่อนข้างอายเวลาที่กินอาหารที่เป็นเส้น เมื่อเวลาอยู่ต่อหน้าผู้ชาย แต่ไม่ใช่วรังคณา มีอะไรแปลกเหรอครับ ธันวาลูบหน้าตัวเอง เมื่อเห็นว่าวรังคณาจ้องหน้าเขา คุณตัดผมแล้วดูดีกว่าเวลาไว้ผมยาวรุงรังอีกนะคะ หนวดเคราผมยาวแล้วดูน่ากลัว ก็นี่ไง พี่ไม่ไว้ยาวแล้ว ต่อไปนี้จะตัดสั้นตลอด พอเริ่มยาวหน่อยก็เริ่มรำคาญแล้ว ทำไมวันนี้เสื้อยับจังเลยคะ วอยว่าจะทักตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อวานยังเรียบอยู่เลย อ้อ พี่เอาออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ใส่เลย อย่าบอกนะคะว่าคุณยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าออกจากกระเป๋า ใช่ ยังไม่ได้เอาออกเลยสักตัว พอดีเมื่อคืนเข้าห้องแล้วพี่ก็ทำงานตลอดเลย ตายแล้ว ยับหมดแล้วมั้งคะ ถ้าบอกว่ายังไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ใส่แล้วก็ยับเหมือนกัน โธ่ แล้วแบบนี้จะรีดทำไมล่ะคะ บางทีคุณก็ต้องพบลูกค้า ถึงส่วนมากจะเป็นยีนก็ต้องดูดีบ้าง ครับ งั้นเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปห้อง แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาออกจากกระเป๋าแล้วแขวน โอเคไหม วลังคณายิ้มตอบเขาไม่ได้พูดอะไรออกมา เรากลับกันเลยใช่ไหมคะ วอยว่าจะเข้าไปดูชุดขาวของแม่ ไปครับ ไปเลย ธันวาลุกขึ้นทันที เขาจ่ายเงินนานแล้ว แต่ยังอยากนั่งคุย ธันวาขับรถออกจากร้านอาหาร แป๊บเดียวก็ถึงบ้านสวนวอแหวน เขาชอบแบบนี้ ไม่ต้องเข้าเมืองมาก รถไม่ค่อยติด โห นี่ช่างเขาทำงานเร็ว เรียบร้อยดีจังเลยนะคะ แป๊บเดียว ตึก3ชั้นหายวับไปกับตา เมื่อวานวอยยังแหงนหน้ามองอยู่เลย วันนี้ราบเรียบไปหมดเลย พอเอาตึกออกโล่งดีจังเลยนะคะ หนูชอบไหม แล้วเดี๋ยวจะมีบ้านเรือนไทยมาตั้งแทน ชอบค่ะ แล้วคุณจะทำรั้วแบบไหนคะ ในแบบบ้านไม่เห็นมีรั้วเลย พี่ให้ช่างทำเป็นรั้วไม้ดัดครับ จะได้เดินไปมาหากันได้สะดวก ก็ดีนะคะ งั้นเดี๋ยววอยไปดูชุดขาวของแม่ก่อนนะคะ เชิญคุณตามสบาย เดี๋ยวพี่ไปช่วย จะได้เจอเร็วๆ ค่อยไปดูช่างพร้อมกัน ธันวาเดินผ่านหน้าวรางคณาเข้าบ้านของเธอไป หญิงสาวเดินตามเขาเข้าไปช้าๆ พอกลับมาถึงบ้านและเห็นช่าง เกลี่ยพื้นที่เพื่อลงมือสร้างบ้านเรือนไทย เธอก็อดคิดถึงบ้านของป้าปิ่นไม่ได้ คิดถึงอีกคนที่อยู่ทางโน้น การที่เธอกลับมาบ้านและวุ่นวายอยู่กับการเตรียมของ ย้ายไปโรงแรม ไปไหนมาไหนกับธันวา ทำให้เธอไม่มีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องทางอยุธยา อยู่ๆ หน้าของผู้ชายคนนั้นก็ลอยเข้ามาในหัวของเธอ เธออยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาจะคอยเฝ้าดูเธออยู่หรือเปล่า เธอจะทำยังไงต่อดี เรื่องเงินที่ซื้อที่ดินและบ้านของป้าปิ่น แม่เธอไม่ติดใจ เธอก็ไม่ติดใจ แต่สิ่งที่เธอติดใจ คือเรื่องที่แม่เล่าให้ฟัง เรื่องของป้าปิ่นที่เคยเข้าไปในหมู่บ้านนั่น เรื่องของปู่ทวดปราบ ย่าทวดวราง เรื่องของความฝันของเธอ มันต้องเกี่ยวโยงกันแน่ๆ คิดง่ายๆ ถ้าผู้ชายคนนั้นเป็นปู่ทวดปราบ บังเอิญออกมาดูแลลูกหลาน และทรัพย์สมบัติของท่าน กระทั่งมาเจอเธอที่หน้าเหมือนย่าทวดวราง คนรักของท่าน ทำให้ท่านเฝ้าติดตามดูเธอตลอดเวลาที่อยู่อยุธยา ท่านอาจจะอยากพูดคุยด้วย ถ้าเธอได้คุยกับท่าน ก็น่าจะเป็นการดี จะได้เคลียร์กันไปเลย ว่าเธอไม่ใช่ย่าทวดวราง หรือเธออาจเป็นย่าทวดมาเกิดใหม่ก็เป็นได้ เพราะไม่งั้นเธอไม่ฝันว่ามีสามี และสามีเสียชีวิตหรอก แต่ถ้าเป็นเธอจริงๆ แล้วถ้าปู่ทวดพาเธอเข้าไปในหมู่บ้านนั่นล่ะ เธอจะทำยังไง เอาจริงๆ เธอก็อยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปมา ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ หรือว่า หนูวอย คิดอะไรอยู่ พี่เรียกตั้งนาน ไม่เห็นเดินตามพี่เข้าบ้าน พี่เลยออกมาตาม เปล่าค่ะ พอดีกำลังนึกว่า เอาชุดขาวแม่ไปไว้ตรงไหน นึกไม่ออกเลยค่ะ เธอจำต้องโกหกธันวาไป นี่ไง เดี๋ยวพี่ช่วยหา วรังคณาเดินตามธันวาเข้าไปในบ้าน เธอจำได้ว่าชุดขาวแม่อยู่ตรงไหน การที่เธออยู่ใกล้ธันวา ทำให้เธอลืมเรื่องราวที่อยุธยา เธออยากจะรู้ให้มันทะลุปลุกโปร่งเลย เธอต้องรู้ให้ได้ เชื่อว่าแม่บอกเธอไม่หมด วันที่แม่คุยกับเธอแล้วขอคุยกับธันวา ดูเขาร้อนรน เหมือนกลัวอะไรสักอย่าง พรุ่งนี้แม่ไปถือศีล เธอหวังว่าธันวาจะห่างเธอสัก 2-3 วัน ให้เธอมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้าง วรวิทย์ไม่เท่าไหร่ เขายุ่งเรื่องงานของเขา แม่ไม่รู้แน่ๆ เพราะที่วัดไม่ให้ใช้โทรศัพท์ เป็นโอกาสของเธอ เธออยากเสกให้เขาหายตัวไปสัก7 วัน ทางจะได้ปลอดโปร่ง ไม่งั้นเธอจะคาใจอยู่แบบนี้ มาคิดดูอีกที เธอก็ทำไม่ถูก อยู่ๆก็หายตัวมา อุตส่าห์ไปรับรู้ ดูบ้านกับป้าปิ่นแล้ว ตอนนี้เธอจะไม่ไปอยู่ ก็ควรจะบอกกล่าวป้าปิ่นบ้าง ไม่ใช่หนีมาแบบนี้ เธอยอมรับว่าช่วงที่อยู่อยุธยา เธอไม่เป็นตัวของตัวเองเลย แต่ถึงยังไงเธอก็ไม่ลืมธันวาที่คอยดูแลเธอตลอด หรือเธอจะปรึกษาเขาดี และถ้าปรึกษาเขาแล้ว เขาจะพาเธอไปอยุธยาไหม มีเวลาแค่คืนนี้ ถ้าเขาไม่ติดธุระไปไหน เธอก็ต้องปรึกษาเขา เธอเชื่อว่าเขาต้องไปด้วยแน่ๆ หญิงสาวถอนหายใจยาว วรังคณา เธอจะมาโลเลกลับไปกลับมาแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่นิสัยของเธอ ต้องจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย และเธอยังกังวลว่า แม่แหวนโทรหาป้าปิ่นหรือยัง เพราะหลังจากตั้งแต่วันนั้นแล้ว แม่เธอก็ไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย คุณคะ เสร็จจากคุยกับช่างแล้ว เรากลับโรงแรมเลยได้ไหมคะ ได้ครับ กลับเลยแล้วกันนะ ดีเหมือนกัน พี่จะได้กลับไปทำงานที่ห้องต่อ ไปตอนนี้เลยเหรอคะ วรังคณาสงสัย เพราะเขายังไม่ได้ไปคุยกับช่างเลย วอยทำให้คุณเสียงานไหมคะ คุยกับช่างก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้พี่ก็มาอีก วันนี้ก็ค่ำแล้ว รีบกลับกันเถอะ สรุปว่าธันวาพาวรังคณากลับโรงแรม หญิงสาวขอตัวกลับห้องหาแม่ นางวีรวรรณเตรียมตัวนอนแต่หัวค่ำ สรุปว่าวรังคณาไม่ต้องไปส่งแม่ เพราะเพื่อนของแม่จะมารับที่โรงแรม พรุ่งนี้วรวิทย์ทำโอที และรู้สึกว่าจะทำล่วงเวลาทั้งอาทิตย์ ปลอดโปร่งทั้งสองคน เหลือแค่ธันวา เธอสังหรณ์ใจว่า ถ้าเธอหายไปเขาต้องตามเธอแน่ๆหลังจากแยกย้ายกันเข้าห้องนอน นางวีรวรรณขอตัวนอนก่อน วรวิทย์แยกไปพักผ่อนเช่นกัน ธันวาแยกไปเซ็นเอกสารที่ห้องทำงานของเขา วรังคณารีบกลับห้องอาบน้ำเตรียมตัวนอน 3 ทุ่มยังไม่ดึกเลย หญิงสาวเขี่ยโทรศัพท์ไปมา ไม่นานก็หลับไป เธอหวังว่าพรุ่งนี้ ทางจะสะดวกทุกอย่าง